เมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 21 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ติดต่อกันประมาณ 1 ชั่วโมง ทำให้มีปริมาณน้ำเอ่อขึ้นท่วมขังสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีความสูงตั้งแต่ 20 เซนติเมตร ถึง 1 เมตร โดยจุดที่ท่วมขังนั้นยังคงเป็นที่เดิม คือบริเวณถนนพัทยาใต้ ถนนซอยบัวขาว ถนนสาย 3 แยกมุมอร่อย ถนนสุขุมวิทพัทยาใต้ หน้าสถานีตำรวจทางหลวงเก่า ถนนเส้นเลียบทางรถไฟ ช่วงซอยเขาตะโลถึงซอยวัดธรรมสามัคคี และถนนเส้นเลียบชายหาดพัทยา โดยปริมาณน้ำที่เอ่อขึ้นท่วมขังบนถนนเส้นต่างๆ ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่มีประชาชนสัญจรไปมา และเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก พบว่าเหล่ามวลน้ำได้ไหลบ่าท่วมขังถนน ส่งผลกระทบต่อระบบการคมนาคม เนื่องจากทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ สำหรับที่มีฝ่าฝืนฝ่ากระแสน้ำไป รวมถึงบางคันที่หลบมวลน้ำที่มาอย่างรวดเร็วไม่ทันนั้น ต้องได้รับความเสียหาย จอดเสียเป็นจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ถือว่ายังโชคดีที่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เข้าใช้บริการบาร์เบียร์ เมื่อเห็นฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็พากันออกมาเต้นตามจังหวะดนตรีกลางสายฝนอย่างสนุกสนาน สร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้ที่พบเห็นในวันที่ฝนตกอีกด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันปูไปแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย
เราซื้อตังค์ไหม
สนับสนุนโดย รอบการ์เด้น ร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆ ในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่ลับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy